กับบั้งไฟที่อยู่บนฐานนะครับ ทีมงานเจนจิรานะครับ ตึง ตึงแล้ว
พลาดแล้ว พลาดเลย ไม่สิไปไล่อยู่วะ บ่ได้ บ่ได้สิไปไล่มั้ง มาบอกเพิ่นดิ
การเดินทางจังหวะแรกไปบ่ได้ ไปบ่สุดนะครับ ทีมงานเจนจิรา
ก็มีคนขึ้นดีไปมันหนัก
พลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ทีมงานเจนจิรานะครับ เป็นกำลังใจให้ในบั้งต่อไปก็แล้วกันนะครับ ทีมงานเจนจิรา ไปบ่สุดนะครับ คล้ายๆ บั้งไฟหมุนขึ้นไปดีๆ แล้วไปหยุดนะครับ เมื่อกี้นี้ครับ ทีมงานเจนจิรานะครับ ลดระดับนะครับ 205 คะแนน